ณ ลานดินแดงแห่งอยุธยา เสียงแซ่ซ้องกึกก้อง ยามเมื่อตะวันรอนลับทิวไม้ กลิ่นอายของการแข่งขัน อบอวลไปทั่ว พร้อมกับเสียงปีกที่กระพือถี่รัว เจ้าเหลืองหางขาว ไก่ชนพันธุ์เหลืองหางขาว ผู้เลื่องชื่อแห่งบ้านหัวรอ ยืนตระหง่าท้าทายคู่ต่อสู้ ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยเพลิงแค้น ชนไก่ณเวลานั้นมิใช่เพียงการเดิมพัน แต่คือศักดิ์ศรีและจิตวิญญาณแห่งนักรบ เจ้าเหลืองหางขาวเป็นไก่ชนที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีตั้งแต่เล็ก จากตำราพิชัยสงครามไก่ชนที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ โดยเฉพาะจากบันทึกในเอกสารกรุงศรีอยุธยา มีกล่าวถึงไก่ชนพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นไก่ชนที่เก่งกล้าสามารถ ชนชนะคู่ต่อสู้ในต่างแดน ความเชื่อเรื่องไก่ชนของพระองค์ ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและชัยชนะ ทุกวันเจ้าเหลืองหางขาวจะถูกปลุกแต่รุ่งอรุณ เพื่อออกกำลังกายด้วยการวิ่งสุ่ม การฝึกบิน และการนวดตัวด้วยสมุนไพร ตามตำรับยาไทยโบราณ เช่นไพล ขมิ้นชัน เพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและทนทาน อาจารย์ผู้เฒ่ามักจะเล่าถึงเคล็ดลับการเลี้ยงไก่ชน ที่ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษที่รับใช้กษัตริย์มาหลายรัชสมัย ว่าหัวใจสำคัญของการเลี้ยงไก่ชน ไม่ได้อยู่ที่พละกำลังเพียงอย่างเดียว แต่ต้องใจที่นิ่งสงบ ดุจนักรบผู้ชาญศึก ในบ่ายวันนั้น เจ้าเหลืองหางขาวได้พบกับคู่ปรับเก่า เจ้าดำพยัคฆ์จากบ้านโพสามต้น ครั้งหนึ่งเคยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ยามนี้ทั้งสองกลับมาเผชิญหน้ากันอีกครั้ง เสียงเชียร์ดังกึกก้อง สายตาของเซียนไก่มุ่งตรงมายังสังเวียน ทันทีที่เสียงตีกลองดังขึ้น เจ้าเหลืองหางขาวพุ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้อย่างไม่รอช้า การตีแต่ละครั้งเต็มไปด้วยความแม่นยำและดุดัน บ้างก็ใช้แข้งคู่ บ้างก็ใช้เดือยที่คมกริบ ความสง่างามของเหลืองหางขาวเมื่อยามกระโดดขึ้นตีคู่ต่อสู้กลางอากาศ ด้วยลีลาที่พลิ้วไหว ดุจดั่งนาฏยลีลาแห่งนักรบ แสดงให้เห็นถึงความฉลาดในการออกอาวุธ ผสมผสานกับความแข็งแกร่งของร่างกาย เจ้าดำพยัคฆ์เองก็ไม่ใช่ไก่ธรรมดา มันตอบโต้ทุกการโจมตีอย่างดุเดือด สร้างความระทึกใจให้กับผู้ชม การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนาน ท่ามกลางเสียงเชียร์และเสียงลุ้นระทึกของชาวบ้านทั้งสองฝ่าย ท้ายที่สุดด้วยการตีที่แม่นยำและแข็งแกร่งกว่า เจ้าเหลืองหางขาวก็สามารถเอาชนะเจ้าดำพยัคฆ์ลงได้ สร้างความภาคภูมิใจให้กับเจ้าของและชาวบ้านในคุ้มหัวรอเป็นอย่างยิ่ง เสียงแซ่ซ้องและเสียงประโคมชัย ดังกึกก้องไปทั่วลานดินแดงแห่งนั้น เรื่องราว